ส่วน 7 วัน 7 อย่างวันนี้เอาใจน้องๆ หนูๆ นะคะ พาไปที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ นอกจากจะได้ความรู้ แล้วก็ได้ความสนุกแล้ว แต่บางคนเขาบอกว่ามีเรื่องต้องผิดหวังเหมือนกันเป็นอะไรไปดูกันค่ะ
ผิดหวังเหรอ
มากันที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติปทุมธานี งานนี้เด็กๆมากันแบบตาลุกวาว เพราะไม่ต้องเดินอ่านป้ายจนง่วง มีของให้จับจริงเล่นจริง โดยเฉพาะโซนของเล่นพื้นบ้าน
เอาอันคืนไหม ไม่เอาเลย
ของเล่นแต่ละชิ้นตั้งแต่สมัยยังไม่มี iPad Wi-Fi อายุเกินผู้ปกครอง
เนี่ยลองเล่นดู มันต่าง
พ่อหนุ่มจักจั่นเหวี่ยงเสียงอย่างพริ้ว แต่อันเล็กหลบไป เพื่อนขอโชว์ของใหญ่
มันหนักใช่ไหม
<laughs> เห็นหน้าตาธรรมดาไม่ง่ายไม่หมู งั้นเปลี่ยนไปเล่นหนูกะลาดีกว่า
ก็ อันนี้แนบไป
โอเคไม่เป็นไร แนบติดโต๊ะไปหน่อย งั้นลองอีกตัว
ต้องตัวนี้น่าจะดึงได้ตัวนี้ดึงได้
มาได้เวลาดึงสักที รอเล่นใจจะขาด
ดึงแล้วก็ปล่อย ดึงไหม ไม่ดึง มันดื้อ
โธ่เก่าไม่เท่าไหร่เก่าด้วย ดึงจนท้อดื้อนอนอู้งานทุกตัว เกิดอะไรทำไมจึงนิ่ง
ยางมันเสื่อมสภาพพี่
<laughs> เพื่อนถึงกับถามความแน่ใจโธ่น้องคงคิดในใจกลับไปถ่ายหน้าจอเล่นที่บ้านง่ายกว่าเยอะสภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ